สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้สวัสดียามเช้านะ เพราะว่าภารกิจหลายๆอย่างนะครับผมเลยไม่ได้เปิด vlog เลย วันนี้ก็เปิด vlog ตอนนี้เลยแล้วกัน <laughs> ทำอะไรคุณนาย
รดน้ำต้นไม้
ทำต้นไม้
อืมเดี๋ยววันนี้ออกไปกินข้าวข้างนอกนะเพราะว่ามีส่งของ
อ๋อ
เยอะเลย
มาต้องรดทุกวันไหมต้นไม้พวกนี้
ไม่นะ
เหรอ
อืม
อันนี้คือป้าบอกเลยนะว่าป้าไม่รู้เรื่องพวก ไม้ประดับไม้อะไรพวกนี้เลย
อืม
รู้แค่ว่าแบบ มันไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่มันก็เพลินตาดีนะ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำกองดินหมักต่อเนี่ย ไอเนี้ยตั้งแต่วันนั้นคือ ยังไม่ได้ขนดินมาทำดินหมักเลยนะครับ แล้วพอกลับมานะแบบ กระจุยกระจายเลย ไม่รู้ว่าไก่หรือหมานะครับ มาคุยก็ วันนี้เดี๋ยวเอาดินมาถมแล้วก็ทำให้มันเสร็จกันครับ นี่นะครับเมล็ดเคลนี่ เริ่มแตกออกมาแล้วหน่อยนึงนะครับนี่เห็นสีขาวๆไหม เริ่มแตกมาละ ตอนที่เราไปแคมปิ้งกันนะครับ ก็ไม่ได้รดน้ำวันหนึ่งเนาะ <laughs> ไอเนี่ยแห้งเลย คือลืมใส่น้ำให้เพียงพอนะครับ ใส่น้ำไม่พอก็เลยแห้ง เมื่อเช้าก็เลยใส่น้ำให้แบบ เต็มเลย ตอนนี้ก็เริ่มงอกออกมาบ้างละ อีกประมาณสัก 2-3 วันนั้นน่าจะเป็นแบบสีเขียวๆ โอ้โห เห็นมะยงชิดทีไรนี่หรอ เปรี้ยวปากทุกทีเลยใช่ไหม <laughs> มันดกมากเลยอ่ะ นี่ไง ไอ้ทองแดงไอ้ตัวดีเลย <laughs> คุยทุกอย่าง หากัดตะไก่ทุกวันเนี่ย ไม่ใช่หมาเรานะ <laughs> นี่ไง 1 รู <laughs> ขุดไปเรื่อย เรามีหมาอยู่ตัวหนึ่งนะ ชื่อโรเจอร์นะครับผม เป็น หมาตัวเล็กที่บ้าพลังมากๆ สามารถแบบสู้กับตัวใหญ่ได้ แล้วก็ เป็นจอมขุด <laughs> ขุดจนแบบขุดไปใต้บ้านอ่ะ ขุดจนทะลุหากันได้เลยนะ เป็นหมาที่ ตลกขี้อ้อนและบ้าพลังนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับ พี่นะครับที่ขอนแก่นเนาะ ถ้ามีโอกาสสักวันก็เดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้ดูนะครับ <laughs> เจ้าทองแดงนี้มันจะเป็นแบบ สายตรวจนะครับ ส่วนเจ้าด่างก็จะเป็นสายนอนนะครับ อยู่หน้าบ้านตลอดเลย นอนทั้งวัน ลุก3เวลานะ เวลาแรกคือขวางทางรถ เวลา2คือกินข้าว เวลา3ก็คือ หาตำแหน่งที่นอนนะครับ <laughs> ทำอะไรเนี่ย
กวักมรกต
กวักมรกต
อืมเอามาลงกระถาง
อ๋อ เอาไปเอาหินอะไรมาใส่เนี่ย
ก็ที่พื้นไง ทำให้มันเป็นแบบทรงสวยๆ
อ๋อ
เห็นปะปกติก็คือลงดินแบบจมมิดเลยอันนี้มาทำให้รากลอย
อ๋อเหรอ
อืม
ขอหน่อยแล้วกัน จะไปส่งของแล้วแหละจะหิว โอ้ ส่งเยอะจังวันนี้ ส่งเยอะนี่มีกำไรไหมเนี่ย
ก็ไม่ได้เอากำไรมากพอมี <laughs> ขายดีจนเจ๊งวะ
ระวังนะขายดีขายดีจนเจ๊งอ่ะ ขายดีจนเจ๊งนะครับอันนี้คือแบบ มันก็คงเคยเกิดขึ้นจริงนะครับกับหลายๆคนเนาะ บางคนแบบคำนวณไม่ดีนะครับต้นทุนกำไร ต้นทุนแฝงทุกๆอย่างนะครับพอคำนวณไม่ดีปั๊บก็ อาจจะ สรุปแล้วคือไม่มีกำไรแล้วก็ขายจนเจ๊ง ได้นะครับผม ไป แวะส่งของ JNT ครับ
เสร็จภารกิจ JNT แล้วก็เคอรี่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์กันที่ร้านยิ่งเจริญนะคะ
ที่เดิมเหรอ
ใช่ที่เดิม วันนี้มาจะลองกินก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ด้วย
ฮะ
อยากลองกิน
อ้าวไม่หมดทำไง
ไม่หมดก็แบ่งป้าไง เพื่อนๆ ลุงลุงป้าป้าน้าอาเขาถามกันมาเยอะเลยว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อยู่ตรงไหน มันชื่อว่าร้านยิ่งเจริญนะคะ อยู่ที่ ซอยอุมลอง7นะทุกคน มีก๋วยจั๊บด้วย นี่ร้านนี้เราก็เคยมาแล้วรอบหนึ่งเนาะ แล้ว พอหลังจากที่คลิปนั้นออกไปอ่ะ แล้วมีหลายๆคนนะคะ ถามเข้ามาว่าร้านอยู่ตรงไหนมาถึงแล้วหาไม่เจอบางทีไปผิดที่ด้วย ก็คือตรงนี้อยู่ที่ในตัว เมืองเถินเลยเนาะ ก็ตามแผนที่เดี๋ยวเราจะขึ้นแผนที่ให้ดูนะคะ
อ่า
หมดแล้วเนี่ย
อืม หมดละ เออ อืม หมดไหมล่ะครับ
รู้ว่าจะกินหมดไหม
ลูกชิ้นใหญ่มากเลย
แต่ถ้าไม่หมดก็ป้าช่วยนะ
อืม
<laughs>
คือถ้ามากินหมดเนี่ยคือ มันจะเป็นอะไรที่ แปลกมากๆเลย
ต้องลองดู
<laughs> อ่า
แต่ว่าไม่ชอบกินของร้อนนะ
อ๋อ
ต้องผึ่งให้มันเย็นๆก่อน
น้ำเย็นใส่ไหม
ไม่ขนาดนั้น เข้มข้น อร่อยหอมเครื่องเทศ
ต้องปรุงไหมไหนดูเนื้อหน่อย
ไม่ต้องปรุง
อืม
แต่มาอยากได้ผักแล้วไปเอาผักให้หน่อย
ผักอะไร
ถั่วงอกกับ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวถ้วยเบอเริ่มแต่ผักถ้วยนิดเดียว
อืม เดาว่าหมดอะ
ฮะ
<coughs> เดาว่าหมดอะ
เหรอ
อืม
จริงอ่ะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวจะรอดู อืม อันนี้ของป้าเป็นก๋วยจั๊บยวน <laughs> ก็ลองกินดูว่าอร่อยไหม
หมดไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วบ้างอะ
โอ้ย60-70%แล้วมั้งเนี่ย
อืม
เป็นไงหมดไหม
อืม จริงๆก็ หมดนะ
ไม่ใช่นักกินอย่าไปฝืนนะเดี๋ยวเป็นเรื่องนะ
อืม
บอกไว้ก่อน
พอแล้วก็ได้
อืม
อีก3คำกับลูกชิ้น3ลูก ยกให้ป๋า
ว่าแล้ว
<laughs> นิดเดียวเองเหอะ
ขอใส่พริกเพิ่มหน่อยแล้วกัน
โหยเยอะมาก
ป้าอยากได้แบบ ผักบุ้งท่อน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 อ่ะ น่าจะอร่อยปะ
อืม เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบอยุธยาอะไรเงี้ยปะ
อืม
แต่กินแค่3คำสุดท้ายแล้ว
แต่ลูกชิ้นเถินนี่อร่อยนะหลายๆร้านนะ
เย่ หมดแล้ว
อืม
<laughs> แต่มาก็กินเยอะกว่าเด็
อืม เหลือนิดเดียวเอง
แสดงว่ามาอะไร
กินเยอะไง
<laughs> อ๋อเลยร้านใหม่
เริ่มต้นจากตรงไหนนี้อันนี้แม่น้ำวังคือตรงนี้เนาะ
ค่ะ
วัดอุมลองก็คือตรงข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ขี่มาเรื่อยๆเลยค่ะเลยหลังโรงเรียนบ้านเวียง
อืม
ตรงเนี้ยค่ะไปนิดเดียวก็จะเจอเดี๋ยวดินจะทำป้ายใหญ่ๆตอนนี้บ้านกำลังทำน่าจะใกล้เสร็จ
ก็คือสรุปว่าแผนที่อ่ะมันเป็นแผนที่ของที่ใหม่ คือเขาจะย้ายจากที่นี่ไปอีกที่หนึ่งสรุปว่าจะหมดก็ไม่หมดนะเกือบหมดอีก3คำ
เออ มันต้องไปซ้อมก่อน
เหรอ
จะกินเยอะนะ ถ้าเกิดว่าม้ากินน้อยมาตลอดแล้วอยู่ดีๆมากินเยอะนะกระเพาะมันเราเล็กใช่ไหม
อืม อืม
มันก็จะทำให้แบบว่า อึดอัดทั้งวันอ่ะ
อืม
โอเคค่ะ
ได้เวลากลับบ้านไปทำงานลงสวนต่อวันนี้ป้ามี plan ลงสวนไหม
นี่ก็ทำกองดินหมักให้เสร็จแล้วก็
อืม
ไปหา พวกหินพวกไม้มากันแปลงใหญ่
อืม
ให้ครบ ทำอะไรนี่
ออเดอร์
ออเดอร์
อืม
แก้วใหม่เหรอ
ก็แก้ว200 ml อ่ะ
อ๋อ โอ้ห่อมาแบบนี้เลย
อืม
กระแทก
ใช่
กะไม่ให้ขยับเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวป้าไปทำสวนก่อน
บาย
อุ้ย ปลาแดดเดียว
อะไรเหรอ
ไม่รู้ใครส่งมา
โอ้
ปลาซิว ตัวเบอเริ่มเลย
อืม จากที่ไหนเนี่ย
นั่งเล่นนอนเล่นพัก บ่ายแก่ๆก็เริ่มไปลงสวนกันนะครับ ตอนนี้อากาศยังร้อนอยู่เลย แดดจ้าเลยนะครับ แต่ก็ ถ้ารอให้เย็นก็คงไม่ได้งานวันนี้ ไปเดี๋ยววันนี้มีขุดดินเอามาทับ ดินหมักนี่นะครับทำแปลงดินหมักนี้ เดินมาหน้าบ้านก็จะได้กลิ่นเหม็นๆนะ แต่ว่ายังหาไม่เจอสักทีนะครับว่า ต้นเหตุมันอยู่ตรงไหนนะครับ คือเวลาเนี่ยที่ผมอยู่หน้าบ้านเนี่ยแล้ว มีลมพัดเข้ามาอย่างเงี้ยมันจะแบบ ได้กลิ่นเหม็นนะ เดินไปดูข้างนอกก็ไม่มีนะครับ หาไม่เจอสักที อันนี้ก็จะเป็นกองดินที่อยู่หน้าบ้านนะครับ ที่เคย เอาดินมาลงไว้เนาะ ก็ถ้าเราเห็นรถขนดินแบบ สวยๆเนี่ย เหมือนอันนี้มันจะเป็นแบบหน้าดินนานะครับ ก็ ขอเขาลงไว้สักคันสองคันนะ มันใช้ได้นานมากๆเลยนะครับ เผื่อเราต้องการจะทำ สวนอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถขุดไปใช้ได้เลยนะครับเนี่ยทิ้งไว้จนหญ้าขึ้นแบบนี้ก็เอามาใช้ได้ดีนะครับ โอเคครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เมื่อกี้ผมเอาดินทับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมประมาณ ใช้อยู่ เท่าไหร่อ่ะ 5 6 7 8 9 10 ตะกร้านะครับ 10 ตะกร้าทับไปนี้แล้วก็ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็ผ้าใบคลุมนะครับ เพื่อกัน อะไรบ้าง แมลง กัน ความชื้นระเหยออก แล้วก็ กันวัชพืชขึ้นนะครับผม ทิ้งไว้นานๆเลย ทิ้งไว้จนลืมเลย เดี๋ยวเราจะได้ดินหมักมาใช้กันนะครับ เสร็จงานตรงนี้ละ เดี๋ยวเราไปต่อ ข้างหลังนะครับผม
เห็นเขาบอกว่าวันที่4นี้จะมีพายุเข้านะคะ ฝนจะตก วันนี้ก็เริ่มมีเมฆแล้วก็ลมแรงมาแล้วนะ ถ้าเกิดว่าฝนตกนี้ภูเขาลูกนี้คงชุ่มชื่นน่าดูเลยค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งโดนไฟไหม้ไปเนาะ ต้นไม้คงจะแบบว่า แตกยอดเล็กๆขึ้นมาเต็มเลย เบญจมาศออกดอกเกือบครบแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่ซื้อมาแรกๆอะยังมีดอกตูมอยู่เลย ตอนนี้บานหมดแล้ว ดูเจ้าต้นกะลามะพร้าว โอ้ เริ่มออกยอดแล้วค่ะ <laughs>
โอเค เมื่อกี้เป็นลากไม้ สองท่อนนี้มาหนักมากๆเลย ใช้จอบไถมาเรื่อยๆนะครับ ก็ใกล้จะได้เป็นแปลงละเลย แค่ฝั่งเดียว โคตรหนัก
ต้องไปเอาหินในน้ำมา
ป้ายังไม่กล้าไปอ่ะ
อ๋อ
เพิ่งเจองูเองวันนั้นน่ะ
อืม
ไม่ใช่งูละไม่ใช่ข้ามงูนะ งูจริง
อืมเยอะจริงชุกชุมเลย
ๆงูชุกชุมช่วงนี้ เป็นช่วงที่เขาเผาป่ากันอะ
อืม
แต่ผมว่าจะเปิดผ้าใบ กองดินหมักอันนี้นะครับ มารดน้ำแต่ว่า พยากรณ์อากาศบอกว่าอีกประมาณสัก2วัน พายุจะเข้าก็เลย โอเค พักไว้ก่อน ถ้า มีพายุฝนจริงๆก็ ดีเลยเราจะต้องไม่ต้องรดน้ำนะ แต่ว่า ถ้าไม่มีพายุฝนเราก็จะเปิดกองรดน้ำไปทีนึงนะครับ จริงๆคะน้าตอนนี้น่าจะลงดินได้แล้วนะ นี่
อืมจะปลูกตรงไหนเหรอ
ลงดินได้แล้วปลูกตรงไหนก็ได้ป้าไม่รู้ป้าเพาะไว้เฉยๆ
อ๋อ
เพราะว่ามาตอนแรกมันไม่ค่อยมีเม็ดก็เลยเพาะไป เพาะเล่น
แต่ว่าไม่ใช่เคลใช่ปะ
ๆไม่ใช่
อ๋อ
คะน้าแบบผัดก้านอะ แล้วก็อันนี้เป็นพริกนี่โตมากแล้วเดี๋ยว
อืม
จะเอาพริกย้ายลงตรงนี้แหละไอ้ตรงนี้ก็ไม่รู้จะปลูกตรงไหนก็ปลูกไปเรื่อยๆ
ถ้างั้นปลูกไว้ก่อนไหมระหว่างที่เราเพาะเคลอะเพราะว่าถ้าเกิดเคลเตรียมจะลงดินได้แล้วก็น่าจะเก็บคะน้าได้พอดี
ก็คิดว่าได้
อืม เรียบร้อยเด็กๆลงดินประมาณสัก30ต้นได้ปะ
พวกนี้แคะทิ้งหมดเลย
<laughs> โอเค แล้วก็เดี๋ยวถ้าคะน้าชุดนี้ได้กินนะคะ เราจะได้เก็บไปผัดกัน
เดี๋ยวย้ายพริกเข้า ถาดเพาะนะ
อืม
นี่มันแห้งเดี๋ยวเอาไปใส่น้ำก่อน
แล้วอันนั้นต้นอะไรเหรอ
คะน้าเหมือนกัน
อ๋อ
ดินเก่านี่แหละเพราะว่า ตอนมันเป็นคะน้าอยู่มันก็ไม่ได้ <laughs> ต้นใหญ่อะไร
อืม
รากยังไม่ได้ไปไหนเลย สักกี่ต้นดี นี่แหละเวลาเราเพาะปลูกเองอ่ะมัน ไม่มีที่ลงเนาะคือ
อืม
พูดถึงว่ามันเพาะทีนึงมันออกมาทีละเป็น10-20อ่ะ ไม่รู้ว่าจะไปปลูกไหนหมด <laughs> บางทีก็ต้องทิ้ง โอเคครับแยกต้นกล้าก็ง่ายๆเลย ให้มันชุ่มๆแล้วก็งัดมันขึ้นมา ยิ่งต้นกล้าโตรากก็จะยิ่งแบบยาวนะจะแกะยากขึ้นอันนี้กำลังพอดี อันนี้คือพริก2อย่างนะผสมกันผมก็ไม่รู้ว่า <laughs> พริกอะไรบ้างนะครับเป็น พริกขี้หนูเนาะ กับ อะไรสักอย่างน่าจะพริกกะเหรี่ยงครับ
อืม
2แบบ
แยกไม่ออกใช่ไหมว่าต้นอ่อนอะไรเป็นแบบไหน
ใช่แต่รู้แต่ว่า คนละฝั่งกัน
อืม
<laughs> อยากจะบอกว่าการปลูกพริกนี่นะครับขยายกระถางดีกว่า สมมติว่าเป็นต้นกล้าแบบนี้ใช่ไหม มันก็จะโตเร็วแล้วพอเราย้ายไปถาดเพาะ มันก็จะโตเร็วแล้วก็ขยายให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าสมมุติว่ามันมาจากจุดนี้ไปใส่กระถางใหญ่ๆเลยเนี่ยโตช้ามาก
อืม ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็คือที่เคย
<laughs>
เห็นคนทำมาแล้วก็ลองทำดูก็เป็นอย่างนั้นจริง
ก็คือขยับไซส์ขึ้นเรื่อยๆอืม
ๆขยับไซส์ขึ้นเรื่อยๆจะโตเร็ว แต่ถ้าแบบปลูกเลยเนี่ยโตช้า
อืม
เราก็จะได้ประมาณ4 3 12ต้นนะที่เหลือก็เอาไว้ก่อนย้ายไปที่อื่นก็ได้ คือ12ต้นเนี่ยมันเหลือกินมากแล้วนะจริงๆใช่ไหม <laughs> ถ้ามันแบบมันโตอ่ะ อันนี้คือ ใบเลี้ยงนะครับ จับได้เวลาที่เราปลูกเนี่ยเราก็จับใบมัน นี้ แต่มันจะมีใบจริงออกมาอีกทีหนึ่ง
วันนี้เรามีธุระไปที่ในตัวอำเภอช่วงเย็นนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้ปายจะพาทุกคนไปกินข้าวที่ตลาด มันจะ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นกาดอะไรสักอย่างที่อยู่ติดริมแม่น้ำวังเนาะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวเย็นที่นั่นกันค่ะ โห พระอาทิตย์ตกลงที่หลังเขาเนาะ สวยจริงๆเลย ตอนนี้เรากำลังจะข้ามแม่น้ำวังนะคะ
ก็เดี๋ยววันนี้ พาปายมาคลินิกนะครับผมมาตรวจดูภูมิแพ้สักหน่อยว่า ตามอาการแล้วเนี่ยเป็นยังไงก็ เดี๋ยวเราหาหมอเสร็จแล้วก็จะพาไปตลาดนะอย่างปายน่าจะบอกไปแล้วนะครับ
<laughs> ธุระของเราก็คือมาหาหมอค่ะ
คงจะเจอ
โอเค โดนฉีดตูดไป2เข็มค่ะ แล้วเดี๋ยวทีนี้ไปหาอะไรกินกันเนาะ เพราะว่าต้องมีกินยาด้วย ไปกัน โอเค มาถึงแล้วค่ะ อยู่ขวามือ มันจะเป็นเหมือนตลาดนัดเล็กๆอ่ะ มีของให้กิน
หมาล่าวันนี้ได้หมาล่ากินแล้ว พอยัง
อืม เป็นไง
อร่อย
<laughs> อิ่มเรียบร้อย ได้เวลาเดินทางกลับบ้าน
ปิดบล็อกไว้แค่นี้แหละมันค่ำละ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
บาย